วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางอภัสราชุมทองจัดหางานจังหวัดสุรินทร์และเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่อำเภอพนมดงรัก เพื่อปฏิบัติงานตามโครงการคุ้มครองป้องกันหลอกลวงและลักลอบไปทำงานต่างประเทศ กรณีคนหางานถูกระงับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ณ ด่านสุวรรณภูมิ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง ราย ปรากฏว่าไม่พบคนหางานดังกล่าว และได้ให้คำแนะนำวิธีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศที่ถูกต้องแก่คนในครอบครัว ในวันเดียวกันนี้ ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีคนหางานถูกชักชวนไปทำงานเป็นลูกเรือประมง ในประเทศมาเลเซีย แล้วถูกทางการของมาเลเซียจับกุม และดำเนินคดี ในข้อหาไม่มีใบอนุญาตทำงาน และข้อหาการทำการประมงนอกเขตน่านน้ำ โดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของประเทศ และถูกส่งกลับภูมิลำเนาในจังหวัดสุรินทร์ หากข้อเท็จจริงพบว่ามีการชักชวนโดยสายหรือนายหน้า ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติจัดหางานและคุ้มครองคนหางาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ติดต่อสอบถามรายละเอียดการไปทำงานต่างประเทศได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสุรินทร์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง สาม สอง สอง สาม